ไม่ว่าสมัยใดทั้งสิ้น มีคนที่ลำบาก ทุกข์ยาก แม้เป็นเศรษฐีก็ไม่มีความสุขได้ เพราะว่าเป็นโรคที่ร้ายแรง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้นะคะว่านี่คือสิ่งซึ่งประจำโลกไม่มีใครสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าที่ไหนในโลก มีคนที่ทุกข์ยาก ลำบาก เจ็บไข้ได้ป่วย และก็มีคนที่ตรงกันข้ามนะคะ สุขสบายดีมีทุกอย่าง แต่สิ่งที่เหมือนกันคือไม่รู้ความจริง ใครจะรู้ว่าใครจะตายเมื่อไหร่ เดี๋ยวนี้ก็ได้ แต่ก่อนตาย ก็มีความไม่รู้ความจริงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้ายังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่มีค่าที่สุด ก็คือการที่รู้ความจริงซึ่งรู้เองไม่ได้ แต่ต้องฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความเคารพและไตร่ตรอง ค่อยๆรู้จักพระองค์ขึ้น ถ้าเป็นผู้ที่ไม่เห็นโทษของความไม่ดี จะละความไม่ดีได้ไหม และความไม่ดีต่างหากที่เป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ต่างๆ เพราะฉะนั้นจะแก้ไขความทุกข์ยากและปัญหาทั้งหมดนะคะ ก็ด้วยความเข้าใจความจริง ขณะนี้นะคะ ทุกคนสบายดี แต่จะรู้ไหมว่าเมื่อไหร่จะมีความทุกข์แสนสาหัสเกิดขึ้น ใครสามารถจะไม่ให้ความทุกข์เกิดขึ้นได้บ้าง ไม่ให้ความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้บ้าง ไม่ทำให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นได้ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ต้องเป็นไปตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้และประจักษ์แจ้งและทรงแสดงแล้ว ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อมีเหตุปัจจัยเท่านั้น ไม่มีอะไรจะมีประโยชน์และมีค่าในสังสารวัฏนะคะ เท่ากับได้เข้าใจความจริงจากการที่ฟังทุกคำไตร่ตรอง จนกระทั่งเป็นความเข้าใจของตนเอง ไม่ใช่อาศัยคนอื่นและถามเขาว่าจริงไหมใช่ไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระธรรม จนมีพุทธบริษัทที่เข้าใจพระธรรม พระองค์จึงปรินิพพาน เพราะเหตุว่าพระองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมโดยละเอียดอย่างยิ่งที่สามารถจะอนุเคราะห์สัตว์โลกครบถ้วนแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมให้คนได้ฟังนะคะ มีความเข้าใจมั่นคง ที่เป็นพุทธบริษัททั้งหมดนะคะ พระองค์จึงปรินิพพาน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ ฟังพระธรรม ด้วยความเคารพสูงสุด พิจารณาไตร่ตรองความละเอียดลึกซึ้ง เป็นความเข้าใจของตนเอง จึงสามารถที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำอื่นๆทั้งหมด ในพระวินัย ในพระสูตร ในพระอภิธรรมทั้งสามปิฎก ก็จะทำให้ รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจน เพราะว่าทุกคำสอดคล้องกัน เพราะเป็นความจริงถึงที่สุด